ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้าร่วมงานแถลงข่าวตอกย้ำความเชื่อมั่นในรถยนต์ ToyotaYarisAtiv ในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะขอแนะนำผู้บริหารแต่ละท่านนะคะ คุณ AkioToyoda ประธานคณะกรรมการบริษัทบริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น คุณมาซาฮิโกะ มาเอดะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารภาคพื้นเอเชีย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น คุณโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย คุณสุรภูมิ อุดมวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ลำดับแรกจะเรียนเชิญท่านประธานโตโยดะในการที่จะกล่าวคำอธิบาย กับผมโตโยดะนะครับ
タイの皆様、
ต้องขอ
本日はお忙しい中、
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่
急なご案内にもかかわらず、
ผู้มีเกียรติทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่าเพื่อร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้
私どものためにお時間をいただき、ありがとうございます。今朝、
เมื่อเช้านี้
ヤリスエイティブを生産しております
ผมได้ไปที่โรงงานโตโยต้าเกตเวย์ซึ่งเป็นฐานการผลิต
ゲートウェイ工場と、バンコク近郊にあるトヨタダイハツの
รถรุ่นยาริสเอทีฟและศูนย์วิจัย
開発拠点に行ってまいりました。
และพัฒนาผลิตภัณฑ์โตโยต้าไดฮัตสึที่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
その後、
และหลังจากนั้นได้ไปพบกับผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าอีกด้วย
販売店の代表者の方々ともお会いしました。この度、私がタイに参りましたのは、
ในครั้งนี้ผมเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะอธิบาย
ご心配をおかけしております
และยืนยันความมั่นใจให้กับลูกค้าและผู้ที่เกี่ยวข้องกับทุกท่านในประเทศไทยว่า
タイのお客様とステークホルダーの皆様に対し、ヤリスエイティは
ยาริสเอทีฟ เป็นรถที่มีความปลอดภัย
安全性と品質を確保できており、
และคุณภาพตามมาตรฐานที่ลูกค้าและผู้ครอบครอง
これまで通り安心してお使いいただけることをお伝えするためでございます。
ยังสามารถใช้งานรถรุ่นนี้ต่อไปได้อย่างสบายใจไร้กังวล
しかしながら、
อย่างไรก็ตาม
この度の
ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นับเป็นการ
ダイハツ工業の問題は、お客様の信頼を裏切る
ทำลายความไว้วางใจของลูกค้า
絶対にあってはならない行為だと思っております。
และเป็นการกระทำที่ไม่ควรเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง
今回の問題は、
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ダイハツの
ผมได้เรียนรู้ปัญหาจากคนที่อยู่หน้างานในกลุ่มบริษัทของเรา
現場の方の声によって分かりました。
ผมถือว่า
これは安全安心な車を作りたいという
นี่คือสารจากเพื่อนร่วมงานซึ่งก็เป็นคนที่มีความต้องการที่จะสร้างรถยนต์ที่ดียิ่งขึ้น Make Ever Better Car ที่มีความปลอดภัยและคุณภาพ
現場の仲間から私へのメ ッセージだ と受け止めております。
เช่นเดียวกับเรา
トヨタグループの現場は、
แต่เราอยากหวังว่าจะให้ทุกคน
みんながもっといい車を作ろうという気持ちを持っておりますので、
ให้ความร่วมมือกัน และใช้ร่วม
全員で協力して
กัน และ
現場で何が起こっているのかを
เพื่อทำการตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่หน้างานไปทีละอย่างไปทีละประการ
一つ一つ確認する時間をいただければと思っております。トヨタは
บริษัทโตโยต้า
問題が発生したときには、
นั้น
全員が必ず
เป็นองค์กรเมื่อพบปัญหาไม่ว่าในเวลาใดเราจะหยุดเพื่อร่วมกันค้นหาสาเหตุที่แท้จริงที่หน้างาน
立ち止まり、原始現物で品質を追求し、改善し、再発防止に取り組んでいく会社でございます。
ภายใต้หลักการที่เราเรียกว่าเกนจิเกมบุสึโดยไม่มีข้อแม้ใดๆและทำการปรับปรุงป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีก
そしてこれは創業以来ずっと大切にしてきたトヨタの思想でもあります。
อันเป็นปรัชญาของโตโยต้าที่ทุกคนต่างยึดถือนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท
トヨタグループ各社が
เพราะฉะนั้นทุกบริษัทในเครือโตโยต้า
今一度この思想立ち戻り、
ต้องกลับไปยึดมั่น
トップ自らが
ในหลักการนั้น
それぞれの現場と向き合い、
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารระดับสูงที่ต้อง
問題をあぶり出し、
ค้นหาปัญหาและทำการแก้ไขไปทีละเรื่อง
一つ一つ改善していく。この地道な努力を続けていく以外に、
ผมเชื่อว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่น
信頼回復の道はないと思っております。
นอกจากการกระทำอย่างต่อเนื่องเช่นนี้
私自身が先頭に立ち、
ทั้งนี้ตัวผมเองจะเป็นผู้นำในการนำพาทุกคนมุ่งสู่หลักการนั้นอีกครั้ง
グループ一丸となった取り組みを進めてまいります。
โดยจะทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
豊田会長、ありがとうございました。
กราบขอบพระคุณท่านประธานโตโยต้าเป็นอย่างสูงค่ะ
続きまして、前田からご説明いたします。
ลำดับถัดไปจะเรียนเชิญคุณมาเอดะนะฮะในการที่จะ อธิบาย
えー、アジアを担当しております
กับผมมาเอดะมาซาฮิโกะนะฮะเป็นผู้ที่
前田でございます。えー、私からまず、今回起こったことについてご説明いたします。
ดูแลภาคพื้นเอเชีย ในวันนี้กับผมจะมาขออธิบายในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
タイで販売しているヤリスエイティブで、
ในกระบวนการขอใบรับรองที่จำเป็นเพื่อจำหน่ายรถยนต์ยาริส
エコカー規制に必要な条件となる
เอทีฟ
認証手続きに問題があったことが判明いたしました。
เราพบว่า มีความไม่เหมาะสมในการเตรียมการทดสอบตามมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัย
この車両はタイのティーエムティーゲートウェイ工場で
ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่จำเป็นภายใต้โครงการอีโคคาร์เพื่อการจำหน่ายในประเทศไทย
昨年はちがつから製造を開始し、
ซึ่งรถรุ่นดังกล่าวมีการผลิตโรงงานที่โรงงานโตโยต้าเกตเวย์ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
しがつ末時点さんまんきゅうせんななひゃくごじゅうななだい
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
販売しております。
และมียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดคัน
これを受け、当社の判断で
ณ สิ้นเดือนเมษายนและหลังจากที่พบปัญหาดังกล่าว
出荷販売を一旦停止いたしました。
เราได้ตัดสินใจระงับการจัดส่งและการจำหน่ายรถยนต์ที่ได้รับผลกระทบเป็นการชั่วคราว
まず、車がお客様のお手元に届くまでの流れをご説明します。
ก่อนอื่นผมขออธิบายแนวปฏิบัติก่อนที่จะรถจะถึงมือลูกค้าว่าเป็นเช่นไร
自動車は便利な移動手段ですが、
ถึงแม้ว่ารถยนต์จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
歩行者や自転車、
แต่การเดินทางนั้นต้องใช้ทางสาธารณะสาธารณะร่วมกับยานพาหนะอื่นๆเช่นจักรยาน
コンテ、バイクなど、いろいろな乗り物が混在する公共の道を走るものです。
รถสองแถว รถจักรยานยนต์ รวมถึงคนใช้ทางเท้าด้วย
だからこそ、
และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รถยนต์
安全性を確保し、規制をクリアした自動車でなければ、
ไม่สามารถวิ่งบนถนนสาธารณะได้จนกว่าจะได้รับการยืนยันว่า
その道を走ることは許されません。
เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยใต้กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือขั้นตอนที่เรียกว่าการรับรอง
それを支えているのが認証という制度です。車両の開発が終了した後、
เมื่อรถยนต์ได้รับการรับรองแล้วจึงจะสามารถทำการผลิตและการจำหน่ายให้กับลูกค้าได้
自動車メーカーは適切に試験を実施した上で、
ดังนั้นบริษัทผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องได้ใบรับรองที่จำเป็นเพื่อใช้ในแต่ละประเทศ
各国から認証をいただきます。その後、生産、販売というプロセスになります。
ซึ่งในกระบวนการทดสอบเพื่อการรับรองนั้นจะดำเนินการ
正規のプロセスでは、
โดยใช้ชิ้นส่วนเดียวกันกับชิ้นส่วน
量産車として生産・販売される車両と
ที่จะผลิตและจำหน่ายจริงในตลาด
同じ部品を用いて、認証の試験を実施いたします。しかし、
แต่ในกรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
今回は今見えている下段にありますように、
เราพบ อย่างที่เห็นที่ในตารางข้างล่างนะครับ
認証試験の際に
ที่ใส่สไลด์เราพบว่ามีความไม่เหมาะสมในการเตรียมการกับรถยนต์ที่ใช้เพื่อการทดสอบ
量産に対して不適切な加工を施したことが発覚いたしました。
ซึ่งเราตระหนักว่า
これは適切に試験を実施しなかったという点で
สิ่งนี้เป็นปัญหาที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง
重大な問題だと認識しています。
問題の内容について
ผมขออธิบายถึงปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายละเอียดเพิ่มเติม
詳しくご説明します。今回問題のあった認証について該当する法規は
ประเด็นปัญหาในครั้งนี้ เกี่ยวกับการ
ユーエヌアールきゅうじゅうごと呼ばれる国連法規。
รับรองมาตรฐานความปลอดภัยยูเอ็นอาร์ เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นมาตรฐานการชนด้านข้างของสหประชาชาติโดยการทดสอบ
停止している車両に対して横から時速ごじゅっキロで走る台車を
นี้เป็นไปเพื่อยืนยันความปลอดภัยของผู้โดยสารเมื่อรถที่วิ่งด้วยความเร็ว
車両にぶつけた際の乗員の安全性を確保する試験。
ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพุ่งชนด้านข้างของรถที่จอดอยู่
この衝突試験では、ドアトリムと
โดยการทดสอบนี้จะมีการประเมินชิ้นส่วนภายในประตูที่เรียกว่าแผงประตู
呼ばれるドアの内側の部品に乗員の身体に接触する
ซึ่งจะต้องไม่แตกเป็นพลาสติกขอบคนที่สัมผัสกับร่างกายและไม่เป็นอันตรายต่อผู้โดยสาร
鋭利な樹脂の割れが発生せず、乗員を傷つけない必要があります。
โดยการทดสอบครั้งนี้ไดฮัตสึเป็นผู้รับผิดชอบในการทดสอบเพื่อการรับรองในประเทศญี่ปุ่น
今回は日本でダイハツがこの認証試験を担当しました。問題は今画面の右下でお
ปัญหานั้น จะเห็นอยู่ตามภาพทางขวาด้านล่าง
示ししている通り、ドアの内側の部品に
ความไม่เหมาะสมในการเตรียมการทดสอบในครั้งนี้คือมีการทำรอยบากกับแผงประตูด้านหน้า
量産品では行わない加工を施した状態で認証試験に臨んだということです。
ด้านคนขับซึ่งไม่มีในรถยนต์ที่ผลิตและจำหน่ายจริง
問題が判明してからの対応についてご説明いたします。
ผมขออธิบายการดำเนินการของเราหลังจากที่ได้พบปัญหานั้นแล้ว
国から委託された第三者の審査機関である
ภายใต้คำแนะนำของหน่วยงานภายนอกที่มีอำนาจรับรองมาตรฐานหรือบริษัทวินซอตซึ่งเป็น
バンソット社の指導の下で、現在
หน่วยงานอิสระที่ทางภาครัฐให้การยอมรับเราได้ทำการทดสอบ
お客様にお乗りいただいている車両と同じ仕様で
ยูเอ็นอาร์
ユーエヌアー
เก้าสิบห้า
ルきゅうじゅうごの追加確認試験を実施いたしました。
เพื่อการยืนยันโดยใช้รถยนต์ที่ผลิตและจำหน่ายจริงในประเทศ
その結果、
และได้รับผลการทดสอบว่า
品質・安全性に問題はなく、
รถยนต์ของเราเป็นไปตามมาตรฐานสากลทั้งด้านคุณภาพและความปลอดภัย
すでに出荷・販売された車両については
และไม่ต้องดำเนินการใดๆกับรถที่จำหน่ายไปแล้ว
対応不要であることをご確認いただきました。
ซึ่งผลการทดสอบนี้ก็ตรงกับผลการทดสอบที่
なお、この結果はバン、バンソット社に先立ち実施した
ทำเป็นการภายในไปก่อนหน้านี้แล้ว
ダイハツ社内試験の結果とも一致しております。今、スライドでお示ししているのが、追加確認試験の結果を受けた認可証になります。
ในภาพ สไลด์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือใบขยายผลการรับรองมาตรฐานการชนด้านข้าง ยู เอ็น อาร์ เก้าสิบห้า
以上のことから、
จากที่อธิบายไปทั้งหมดแล้วเราขอย้ำอีกครั้ง
現在お乗りいただいている車両は安心して
ว่า ปัญหาที่เกิดจากความไม่เหมาะสมในการเตรียมการทดสอบ
ご利用いただけるということを申し上げたいというふうに思います。
ไม่มีผลกระทบต่อคุณภาพและความปลอดภัย
なお、
และรถที่ลูกค้าใช้อยู่นั้น
第三者審査機関からの
สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล
承認の状況に基づき、タイ当局にも
และด้วยผลการรับรองจากหน่วยงานอิสระนี้
ご説明いたしました。
เรากำลังประสานงานกับทางการ
出荷販売の再開に向け、
เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินการเป็นไปอย่างเหมาะสมภายใต้โครงการอีโคคาร์
エコカー認証について現在ご相談差し上げております。
และจะดำเนินการจัดส่งและจำหน่ายโดยเร็วที่สุด
今回の問題ですが、
ปัญหาด้านความไม่สมบูรณ์ในการเตรียมการทดสอบเพื่อการรับรองในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
改めて安全に関わる内容で、お客様や市場との信頼関係こそが、
ของลูกค้าซึ่งเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถยอมรับได้
今般である我々にとっては、
เพราะเราถือว่านี่คือรากฐานของความเชื่อมั่นของลูกค้า
認証プロセスの中であってはならない問題だと認識しております。
สำหรับตัวผมเอง
それではなぜ安全であることが確認されたにもかかわらず、
ผมก็พยายามทำความเข้าใจในเหตุการณ์ครั้งนี้
今回のような加工をすることになったのか。
โดยอ้างอิงจากประสบการณ์ในหน่วยงานที่ทำการพัฒนาของผมเอง
開発現場にいたことのある自分の憶測ではありますが、考えてみました。適正な状況で開発が行われていれば、
ถ้าเรามีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสม
今回のような問題は当然
เหตุการณ์เช่นนี้แบบในครั้งนี้
起きなかったというふうに思います。
ไม่น่าจะเกิดขึ้น สิ่งนั้นทำให้ผมคิดว่าถ้ามันจะเกิด
それでも起きたということは、やはり開発現場には何らかのプレッシャーが
น่าจะเกิดจากแรงกดดันที่เกิดขึ้น
あったのだというふうに思います。
ภายหน้างาน
今回のヤリスエイティブの開発には、
ผมคิดว่าการพัฒนารถยาริสเอทีฟนี้
ダイハツにとって
อาจจะมีความท้าทายสำหรับไดฮัตสึ
今までにない難しさがあったのではないかと思います。
เนื่องจาก เป็นรถยนต์ที่นั่งที่มีขนาดใหญ่
今まで開発、開発してきたサイズからすると、
กว่ารถที่ ไดฮัตสึเคยพัฒนา
比較的大きなセダンである。
มาแล้ว
新しさを持ったデザインにするために、
มีความซับซ้อนในโครงสร้างและการออกแบบใหม่ของแผงประตู
今までよりは複雑な構造のドアトリムをした。なるべく早くお客様にお届けしようと、
และมีระยะเวลาในการพัฒนา ที่จำกัด
今までより短い期間で
เพื่อต้องการเร่งการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้า
開発しようとした。まあ、こういったいくつかの要素が重なって、
สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทับซ้อนกัน
開発現場には
สร้างความกดดันให้กับทีมงานที่อยู่หน้างาน
今まで以上の難しさがあったのだというふうに思われます。それが
และ
結果として
เราได้เริ่มค้นหาสาเหตุที่แท้จริง
現場に過度なプレッシャーを作ってしまったのではないか
ซึ่งเราต้องทำอย่างระมัดระวัง โดยไม่เป็นเพียงเพื่อหาผู้กระทำ
というふうに自分は推察しております。
ผิด
現在、調査が開始されております。
เราได้เริ่มทำการค้นหาสาเหตุ
今回の問題の真因を明確にするためには、
ในครั้งนี้อย่างจริงจัง
単なる犯人探しではなく、
แต่ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อหาผู้กระทำผิด
現場で何が起きたのか、
แต่ต้องเปิดใจสื่อสารกันอย่างจริงใจ
なぜ起きたのか、それを皆が本音で発言し、
ด้วยมุมมองที่หลากหลาย
より多くの目線でそれらを確認する必要があるかと思います。
เพื่อหาว่ามันเกิด อะไรขึ้นที่หน้างาน และเกิดขึ้นด้วยสาเหตุอะไร
今回の問題により、トヨタブランドを信頼してくださったお客様をはじめ、
เราขออภัยอย่างสุดซึ้ง สำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน
ステークホルダーの皆様にご迷惑をおかけしたことを改めて深くお詫び申し上げます。
รวมถึงลูกค้าที่ไว้วางใจในแบรนด์โตโยต้าจากการดำเนินการที่ไม่เหมาะสมในการเตรียมการทดสอบนี้
今一度原点に立ち、
ผมขอย้ำอีกครั้งว่า
現場のメンバーが安心していい車作りができるよう取り組みながら、
ในฐานะกลุ่มบริษัทโตโยต้าเราจะพยายามกลับไปที่รากฐาน
再び
เพื่อเรียกความไว้วางใจจากลูกค้าของเรากลับคืน
お客様からの信頼をいただけるように、
ด้วยการสรรสร้าง
グループ一丸となって一層ご努 力してまいりたいと考えております。
Ever Better Car หรือ รถที่ดียิ่งขึ้น